มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับหลายคนเลยนะครับเรียกร้องอยากจะให้เราทำคลิปปลาที่มีงบประมาณไม่เกิน 2,000 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าคลิปก่อนเนี่ยทำแป๊บเดียวนะครับปลาขายหมดทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับปลางบประมาณไม่เกิน 2,000 บาท รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย CZ Aqua Product อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี
จากที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าคลิปนี้นะครับเราจะจัดเต็มนะครับพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกคนมารับชมปลาหมอสีสวยๆนะครับ ที่ราคาไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ รับรองว่าคลิปนี้เนี่ยมีแต่ปลาสวยๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมที่ตัวแรกกันเลยนี่ครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นปลาสายเลือด F2 นะครับนี่ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณ 4 นิ้วนะครับ นี่กำลังให้ไล่นกแก้วเลยนะครับ สีสันก็สไตล์ของเจ้าปลาตัวนี้ก็จะออกไปแดงทูโทนนะครับ หัวใหญ่แล้วนะครับ นี่สำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ นี่ ที่หัวก็ จะเห็นมีลายมุกนะครับ แล้วก็มีมุกข้ามหัวแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ชัดนะครับ นี่สำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ ขนาดตัวอย่างที่บอกก็อยู่ประมาณ 4 นิ้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วสนใจเจ้าตัวแรกนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท ค่าส่งนะครับ ค่าส่งรถตู้รถทัวร์นะครับ 350 บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งจะเป็น 1,550 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจก็แคปรูปเจ้าปลาตัวนี้พร้อมกับราคาที่ผมแจ้งในคลิปนะครับ แล้วก็ส่งไปที่เพจ The Great Crossbreed ได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนจะพาไปดูตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งนิดนึง ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆเห็นว่า มันไม่มีลมออกจากตัวพวก กรองฟองน้ำนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นี่ผมปิด ผมดึงปลั๊กตัวปั๊มลมออกนะครับ เพื่อ ลดเสียงรบกวนนะครับ ของเจ้าตัวปั๊มนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยรับฟังรับชมกัน มันจะได้แบบได้คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ดึงออกแป๊บหนึ่งไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่อันตรายกับปลานะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวที่2กันนะครับ นี่ครับสำหรับเจ้าปลาตัวที่2ตัวนี้นะครับก็เป็นปลาสายเลือด F2 อีกเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีมุกเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับเยอะกว่าตัวแรกขึ้นมาหน่อยนะครับ เจ้าปลาตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแดงนะครับท้ายก็ขาวๆเหลืองนิดๆนะครับ หัวใหญ่แล้วนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ นี่ สวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ นี่ ก็เป็นสายเลือด F2 นะครับขนาดตัวตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ4นิ้วแล้วนะครับ4นิ้วนะครับ ไซส์นี้ก็ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับเลี้ยงได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ นี่ถ้าเกิดใครรับชมมาถึงตรงนี้แล้วสนใจอยากจะรู้ว่าเจ้าตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับนี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ 1,400 บาท ค่าส่งนะครับรถตู้รถทัวร์นะครับ350 บาทนะครับ นี่สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็แคปหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็ทักไปที่ Facebook นะครับ The Great Crossbreed ได้เลยนะครับหรือจะทักไปที่ Line at Official ของ The Great Crossbreed ก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะ 1,400 บาทนะครับค่าส่ง350นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัวต่อไปกันนะครับ อันนี้ตัวที่2นะตัวที่3ตัวที่3นี่บอกเลยว่าสวย นะครับใครอยากได้แบบปลาสวยๆรายละเอียดจัดเต็มนะครับในงบประมาณไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ ราคาปลาไม่เกิน 2,000 บาทต้องตัวนี้เลยตัวที่3มา นี่เรามาดูกัน เช็ดตู้นิดนึงนะครับ โอเค นี่ เป็นไงเป็นไง เจ้าตัวนี้รายละเอียดครบเครื่องมุก เต็มข้างตัวเลย marking นี่ เป็นเส้นตรงสวยมากๆนะครับนี่เจ้าปลาตัวนี้ จริงๆอ่ะตัวนี้ราคามันเกิน 2,000 ไป ประมาณนึงเลยครับแต่ว่า เราก็อยากจะแบบมาไหนๆจัดโปรแล้วเอาปลาสวยๆมา แบ่งให้พี่ๆเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงกันบ้างนะครับนี่ ดูสิ โอ้โห นี่ครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาสายเลือด F2 นะครับสายเลือด F2 นะครับ ขนาดตัวตอนนี้ อยู่ประมาณ4นิ้วนะครับเป็นปลา4นิ้วแล้วนะครับ นี่รายละเอียดถือว่าใช้ได้เลยเนื้อแดงแบบแดงทั้งตัวมีตรงท้ายเนี่ยมีเหลืองนิดๆนะครับ เครื่องอะไรแบบนี้โอเคครบหมดเลยนะครับ นี่เจ้าปลาตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ เอามือจับให้ดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะจับให้ดูนะ ปั๊บ โอเค มา ดูอุ้ย มันค่อนข้างจะ ปาดเปรียวนิดนึงนะครับ โอเค มา นี่จับแน่นละ นี่ครับ นี่นะเจ้า F2 ตัวนี้ขนาดตัวอยู่ประมาณ 4 นิ้วนะครับ นี่ดูตา ตาขาวด้วยนะครับ รายละเอียดข้างตัวนี่แบบ โอ้เกินบรรยายนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ ใครอยากรู้ราคาใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูปลาให้ครบก่อนนี่ ให้ดูปลาให้เห็นชัดๆก่อน นี่ครับ แอบเสียดายเลยอ่ะ เอามาอยู่ในคลิปราคาไม่เกิน 2,000 มา แต่ไม่เป็นไร นะครับ เพื่อ พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับ นี่อันนี้ ลักษณะมุกที่หัวนะครับ จะเห็นว่ามันมุกข้ามแดงคุม แต่ว่ามันจะมีมุกบางส่วนนะครับ ที่รอชัดอยู่นะครับ นี่เจ้าปลาตัวนี้ นี่นะครับ โอเค มาถึงตรงนี้คงอยากจะรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับ ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เอางี้ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ในคลิปนี้ 3,000 4,000 แน่นอนนะครับ แต่ว่าอยู่คลิปนี้จัดไปครับ 2,000 บาท นะครับ ค่าส่งรถตู้รถทัวร์ 350 นะครับ ตัวนี้แอบเสียดาย ขอให้ไม่มีคนปิด นะครับ นี่นะ โอเค มา ไปดูตัวต่อไปกัน ชึบ มา นี่เจ้าตัวนี้เป็นปลาหมอสีที่ออกสไตล์แบบแดงคลาสสิกนะ เนื้อมันจะแบบคลาสสิก หัวเกลี้ยงๆแต่แดงคุมทั้งหัวนะครับ นี่ สไตล์คลาสสิกเลย นี่นะครับ นี่ เจ้าปลาตัวนี้นะครับ เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับ ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณ 4 นิ้วนะครับ นี่ ตาขาวเห็นไหม ขาวจั๊วเลย นี่ marking ข้างตัวนี่ก็เป็นเส้นตรงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้คือแบบเอาไปเลี้ยงไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับ เลี้ยงยาวๆนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งหัวใหญ่ นะครับ พวกนี้ นี่ โอ้โบกดีล่อนดีมากเลยเจ้าปลาตัวนี้นะครับ โอเค มาดูค่าตัวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ เจ้าแดงคลาสสิกตัวนี้นะครับ ใครแบบชอบปลาแบบแดงๆ F2 แดงๆ หัวใหญ่ๆนะ นี่ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อยากให้ผมจับให้ดูไหมเดี๋ยวผมจับให้ดูนะ โอเคมา เอ้ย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  เขาจะกัดนะ ต้องกวนให้ตกใจนิดนึง กวนให้ตกใจนิดนึง โอเค อันนี้เขาเริ่มกลัวแล้ว มันแหวงกัดอยู่ เอานี้ตักดีกว่า แฟบ ถ้าเลี้ยงปลาแบบนี้ถือว่าเลี้ยงง่ายนะไม่ขี้กลัว นะครับพร้อมไฟ ขนาดคนเลี้ยงให้อาหารทุกวันมันยังไฟเลย <laughs> นี่นะครับ โอเคมาดูกัน นี่ เจ้าตัวนี้นะครับ F2 ไซส์4นิ้วแดงคลาสสิก ตาขาว นี่ครับ marking ข้างตัวยิงสุดนะครับ นี่นะครับแดงคุมทั้งหัวเลย นี่นะ เมื่อกี้ผมบอกราคา 1,200 บาทนะครับค่าส่ง350เอางี้เจ้าตัวนี้พันถ้วนไป นะครับ 1,000 ถ้วนค่าส่ง350นะครับ ใครชอบนะครับแคปจอนะครับแล้วก็ทักแชทไปที่ The Great Crossbreed ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกัน นะครับ เดี๋ยวเหลืออีก2ตัว นะครับ F2 อีก2ตัว แล้วเดี๋ยวแถม Formal Horn สักตัวหนึ่งนะครับเผื่อมีคนสนใจ มา นี่ อ๋อดุดันดุดันนะครับเจ้าตัวนี้ นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นปลาหมอสีนะครับสายเลือด F2 อีกเช่นเดิมอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้เหมือนเดิมเลยสายเลือด F2 นะครับเนื้อเนี่ยออกจะเป็นแบบแดงทูโทนนะครับส้มๆนะครับ ตัวนี้หัวใหญ่แล้วนะครับหัวมาแล้วนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบแนวแบบปลาเกรดเลี้ยงเล่นนะครับหัวใหญ่สีแบบสวยๆหน่อยนะครับก็เนี่ยตัวนี้เลี้ยงได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมลองจับข้างตัวให้ดูนะแต่เดี๋ยวให้ดูเขาว่ายน้ำก่อน นี่นะครับ ปลาแบบ โบกดีร่อนดีมากนะครับสวยเลย นะ นี่มาใกล้ๆเลยนะครับมาหน้าตู้เลย โอเคเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้มาขอจับหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะกัดนะเนี่ย แฟบ ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ดูอยู่ใครเคยโดนปลาหมอสีกัดบ้างนะครับผมก็เคยโดนเหมือนกัน ถ้าตัวใหญ่ๆกัดนี่ก็เป็นห่อเลือดเหมือนกันนะครับ นี่ เจ้าตัวนี้นะครับนี่ F2 ขนาดตัวประมาณ4นิ้วนะครับ มาร์กิ้งข้างตัวนะครับสีสัน นี่เพื่อนพี่เพื่อนๆชอบไหมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูหัวกันโอ้ย โอ้ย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  นี่นะครับ มุกที่หัวนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างนึงนี่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท ค่าส่ง350นะครับใครชอบก็แคปจอนะครับแล้วก็ส่งไปที่ The Great Crossbreed ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู F2 ตัวสุดท้ายกัน นะ ตัวต่อไปเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบ สำหรับคนที่ชอบปลาที่มีมุกหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบมุกจัดนะ นี่เจ้าตัวนี้ นี่ เป็นแบบแดงมุกนะครับแต่ว่ามุกก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับบริเวณข้างตัว โอ้คึกมากคึกมากนะครับ และที่สำคัญคือ แดง คุณภาพของสีแดงนี่แดงแบบแดงสดมากนะครับ นี่เจ้าปลาตัวนี้ แดงเลย นี่นะครับ เจ้าปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาสายเลือด F2 นะครับขนาดตัวตอนนี้ประมาณ4นิ้ว นะครับ นี่ให้ดูว่ายน้ำไล่นกแก้วนะครับการล่อนการโบกนะครับการว่ายไล่นกแก้วนี่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ รายละเอียดข้างตัวเนี่ยสวยมุกข้างตัวสวยนะครับ หัวก็ถือว่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ มา ขอจับหน่อยขอจับหน่อย ชึบ โอ้ยชึบ โอเค นี่นะครับก็ เป็นเจ้าปลาหมอสี F2 นะครับขนาดตัวมัน4นิ้วนะครับ นี่รายละเอียดข้างตัวดูสิ มุก หนามากนะครับ สีสดเลยนะครับเดี๋ยวเราดูหัวกัน โอ้ปลาค่อนข้างเกร็งนะมันค่อนข้างเกร็งตัวเหมือนกัน ชึบ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ค่าส่ง 350 นะครับ ก็ 1,350 บาทรวมส่งนั่นเอง นะครับ แคปรูปแล้วก็ทักไปที่ The Great Crossbreed ได้เลยนะครับ เอางี้ตัวนี้ ลดพิเศษกันไปเลยดีกว่า ไหนๆก็เป็น F2 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ 700 บาท ค่าส่ง 350 นะครับ รวมเป็น 1,050 บาท เอางี้ตัวนี้ 1,000 ถ้วนรวมส่ง นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แคปรูปแล้วก็ส่งไปที่แชท The Great Crossbreed ได้เลยนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไป เพื่อนๆอยากดูตัวนี้ไหม มา ไปดูกัน ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น Flower Horn นะครับ เป็น Flower Horn นะ เดี๋ยวผม เอาหลอดไฟมาก่อน ชึบ นี่นะครับ หลอดไฟที่เอามานี่ก็จะเป็นหลอดไฟ T10 Alopat นี่ อ๋อตู้เลอะนะครับ เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดนิดนึงนะครับ เรียวๆกันไปเลยนะครับ นี่ ฮะ แฟบ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีคราบน้ำแบบนี้ แล้วแบบเพื่อนๆเอาผ้าเช็ดไม่ออก มันต้องใช้น้ำยาช่วยนะ ใช้น้ำยาเช็ดกระจก ปึ๊บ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  นี่ ใส่คลิก นี่ครับ โอเค นี่เป็น Flower Horn นะครับ เป็น Flower Horn ที่เราจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ ปิดท้ายในวันนี้ นี่นะครับ ก็เป็น Flower Horn นะครับ ตัวนี้เป็นปลาสายเลือด Flower Horn ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณ 4 นิ้ว แดงหัวใหญ่นะครับ จัดเต็มเลย ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบปลาแนวแบบหัวใหญ่แดงนะครับ เน้นแบบเติมเต็มความฝันในแบบ 20 ปีที่แล้ว ที่แบบเราเริ่มเลี้ยงปลาหมอสีกันนะเนาะ แล้วสมัยนั้นอ่ะมันมีแต่ Flower Horn ที่เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็แบบคือแค่หัวไม่ใหญ่เนี่ย สมัยก่อนอ่ะราคามันก็ค่อนข้างสูงแล้ว นะครับ นี่แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปหลายๆคนก็อาจจะหยุดเลี้ยงนะครับ แล้ววันนี้กลับมาเลี้ยงก็อยากจะแบบย้อนไปเติมเต็ม ความฝันในวัยเด็กก็อยากจะมี Flower Horn หัวใหญ่ๆแดงๆนะครับ สวยๆสักตัวหนึ่งมาเลี้ยงที่บ้านนี่ผมแนะนำตัวนี้ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวจับข้างตัวให้ดูนะครับ ตู้นี้ไม่มีฮีเตอร์นะน้ำเย็น น้ำเย็นเลยแต่ว่าหัวปลาไม่ยุบเลยนะครับนี่ หัวค่อนข้างใหญ่เลยนะเจ้าตัวนี้นะครับนี่ flower horn ตัวนี้ดูหัวซะก่อน นี่หัวเป็น ลูกเห็ดเลยอ่ะ นี่ครับ ดูอีกข้างหนึ่งนะ นี่เจ้าตัวนี้ ดู marking นะครับ marking ตัวนี้เป็น marking 2ชั้นนะครับมีแถวกลางเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็มีแถวบนนะ นี่หัวก็มุกข้าม แดงคุมทั้งหัวนะครับตัวนี้ นะครับ เจ้าตัวเนี้ย ปกติราคาผมเปิดอยู่อะ 2,500 แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยไหนๆแบบจัดโปร ไม่เกิน 2,000 แล้วใช่ไหม แล้วก็เป็นคลิปพิเศษเลยให้เฉพาะแบบผู้ติดตามช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับเจ้าตัวนี้ ผมพิเศษให้สุดๆเลยนะครับ 1,500 บาท ค่าส่ง 350 นะครับเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะแคปรูปเนี่ยจากหน้าคลิปนี้ไปนะครับแล้วก็ไปแจ้งที่ The Great Crossbreed ได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้ไม่ว่าจะเลี้ยงสวยงามเลี้ยงโชว์หรือหลายๆคนอยากจะลองเพาะนะครับจะบอกว่าสายเลือดของเจ้าตัวนี้หัวใหญ่มากเปอร์เซ็นต์หัวใหญ่นี่แบบถ้าตัวผู้นะ 70-80% อ่ะตัวเมียยังหัวใหญ่เลยนะครับในคอกนี้แล้วที่สำคัญคือแบบแดง แดงแบบแดงสดเลยอะแดงแบบแดงมากๆอะครับ นะฮะ ก็ตัวนี้ 1,850 บาทรวมส่งนะครับ แล้วที่สำคัญคือสั่งปลากับ The Great Crossbreed ไม่ต้องกลัวนะครับว่าปลาจะเสียหายอันตรายจากการส่งเราเคลมให้แน่นอนทุกกรณีเลยนะครับถ้าเกิดว่าปลาเป็นอันตรายจากการส่งแบบ แกะถุงมาแล้วเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วแกะมาแล้วเนี่ยปลาเสียชีวิตหรือว่าปลาเป็นอะไร ระหว่าง ที่เกิดระหว่างการเดินทางนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรายินดีให้คำปรึกษานะครับตลอดอายุการเลี้ยงของปลาเลยนะครับ อย่างกับวันก่อนเนี่ยมันมีพี่คนหนึ่งซื้อปลาไปแล้วก็ปลาเป็นเลี้ยงไปสักพักหนึ่งแล้วปลามันเป็นจุดขาวนะครับก็พี่เขาแบบเครียดมากนอนไม่หลับ เพราะว่าปลามันแบบอาการแย่เลยนะครับสีถอดสีนะครับ ดูอาการแย่เลยแล้วก็แบบช่วยแนะนำนะครับช่วยแนะนำวิธีการใส่ยานะครับมอนิเตอร์อาการให้ช่วยกันดูแลแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับว่าพี่เขาก็ดูแลปลาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้ปลาหายแล้วนะครับพี่เขาก็แบบดีใจมากที่แบบ ปลาฟื้นตัวหายแล้วนะครับกลับมาเป็นปกติตอนนี้ก็เหลือรอให้ฟอร์มมันคืนเต็มร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่า พี่ๆเพื่อนๆจะชอบนะครับเนื้อหาของช่องเรานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจปลาตัวไหนนะครับในคลิปนี้ก็แคปรูปนะครับแคปจอ แล้วก็ส่งไปที่เพจนะครับของ The Great Crossbreed นะครับแล้วก็แจ้งราคาด้วยนะครับว่าราคาในคลิปเท่าไหร่เพราะว่าราคาในคลิปกับราคาในเพจเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะเพราะว่าในคลิปเนี่ยใน YouTube เนี่ยผมแบบลดให้พิเศษนะครับสำหรับผู้ติดตามใน YouTube โดยเฉพาะเลยนะครับ แจ้งราคาไปในเพจด้วยเพราะว่าแอดมินในเพจเนี่ยอาจจะไม่รู้อาจจะยึดตามราคาในเพจนะครับ เพราะฉะนั้นแจ้งราคาใน YouTube กับเขาไปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับใคร มีข้อแนะนำเสนอแนะอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช anel ของเราด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยหลอดไฟ LED T10 Aropat ที่จะช่วยทำให้ตู้สวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยน และยังมีคุณสมบัติในการแทนนิ่งผิวปลาที่จะทำให้สีผิวของปลาแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้น หากใครยังไม่เคยลองใช้สั่งเลยครับที่ Aropat